ตาไปเล่นด่านฟิลิปเปกับน้องตัวเองกัน ดูเรากรีดกันทั้งชาติอะแบบเนี้ย โดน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 ทีไปเองตามเรามา ตามเรามานะ ตามเรามานะ อะชิวๆอะยืนเอฟไอ้ ตัวว้าวมากันสองตัว โอ้ โอเคอ้าว <laughs> น้องน้องเราตาย ไปเข้าสู่ด่านสอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านสองด่าน ว้าวว้าว my god โอ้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 ไม่ อ้าวอ้าวมีมาลงสี่ตัว มีมาลงสี่ตัว เฮ้ยอุ้ยทันทัน
นี่จอไม่ทำให้เลย
สามตัวลวด สามตัวลวด สามตัวลวดจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดจากไอ้
ไม่ทำไม่เลย
ที แล้วเราก็จะไป reset ตัวแล้วก็ไปเริ่มใหม่อีกที
ไปเกมแล้ว
ได้มาสิบบาท ได้มาสิบบาท ไปไปไป ไปเจอกัน
มิเชลเล่นอันนี้ไหม เนี่ย
ด่านบอส เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมันมันยังหนีไม่ได้ มันยังนี่นั่นไม่ได้ ขอเจอกันด่านบอส เดี๋ยวเราก็มาถึงด่านบอสกันแล้ว นักกล้ามใจเกเรสักด้วยนักกล้าม ตีบอส สามตัว เอ้ย ห่วย บักหำมายงมายิง <laughs> หัวใหญ่กันเป็นตูดใหญ่ ไปนู่นไปนู่นไปนู่นอุ้ย <laughs> เอา โอเคตัวที่หนึ่งแตก เดี๋ยวเจอกันตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว เป็นเออหุ่นยนต์โรบอท ไอ้หน้าไข่เอ้ยไอ้หน้าไข่ อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง โอ้ ไอหุ่นยนต์โรบอท ทำอะไรเพื่อน กลับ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 ไม่ได้ โอ้มาทำนี่ โอ้ มันฉลาดมันตาดีมันมีตากลับ กลับ นี่จูไปเลยจูจูจูไปเลย มันเหมือนกำลังจะมา ไปนู่น
สวัสดี
โอเคตีบอสตัวสุดท้าย ตัวที่สามตัวสุดท้าย โอเคเรารอก่อน โอเคเกิดแล้ว บอสเกิดแล้ว
ตัวคือใครผิดเสียง
เจนเจนน่าเหรอ
จัง
แฮกเกอร์ปลอม <laughs> ใครไม่รู้อะ เจนน่า จุกไปเลยดิเออ เนี่ยจุกกันเป็นว้าแทน อะไรก็ไม่รู้อะ ช่วยด้วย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  ไม่ได้เดียวหรอกเจนน่า อ้า <laughs> โคตรกากเลยเองอะ เป็นบ้าเองอะเป็นบ้าไอเจนไอเจนน่าเองตาย เองตายเมื่อไหร่เองจะตายตายสักที ตายสักทีโอ๊ย ตายสักทีเองอะตายสักที ตายสักที ไม่ อุ้ย ว่าผิดที่ผิดที่หน่อยผิดผิดที่ ว่าเป็นผิดที่ โอเคกลับกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน มาอยู่ข้างล่างโว้ย เจน่า
ครับ
<laughs> มันนั่งเอ็งเอ็งยิงมันรัวยิงมันรัว ตอนมันเดินมันมันยิงอย่าง
ไอ้ตามผมครับ ผมจะตีคนนั้นครับ คนนี้เลย
ดานดานดานยายาโว้โว้โว้เอ๊ะเอ๊ะ วาบ ไอคิวเราหนึ่ง อุ้ยเกือบ อืม โอเค ตัวเราไปก่อนไปแล้ว บ๊ายบุย